สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กก็พาทุกท่านมาอยู่ที่หมู่บ้านอินดี้สองนะคะ ตรงนี้บ้านเลขที่ หนึ่งสามเก้าทับหนึ่งห้าสอง นะคะ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นลานจอดรถ สามารถจอดรถได้ถึงสองคันนะคะ ตรงนี้เจ้าของต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า ทำทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะคะ พอเปิดประตูบ้านเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ก็เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นตรงนี้นะคะ เจ้าของให้หมดเลย เห็นไหมคะว่าตัวบ้านตรงนี้เจ้าของ built-in ไว้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมอยู่แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่วางทีวีนะคะ แล้วก็ครัวก็ได้ต่อเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างล่างนี่นะคะจะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้อง ทำเคาน์เตอร์ ครัวไว้เรียบร้อย มีเครื่องดูด มีฮูดดูดควัน มี อ่า ชั้นลอย ชั้นเก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นห้องน้ำในโซนของด้านล่างนะคะ หันมาตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ทำเป็นตู้กระจกมองไปเห็น อ่า ที่นั่งเล่นนะคะ ก็คือสามารถทำครัวแล้วก็มองไปที่นั่งเล่นได้ด้วยนะคะ ตรงนี้มีพร้อม พร้อมหมดทุกอย่างแล้วนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ เพราะเฉพาะค่า built-in นะคะ หลังนี้นะคะ ถามเจ้าของมานะคะ ตั้งแต่เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะคะ ก็ ประมาณ ห้าแสน นะคะ แต่ถ้าตอนนี้ราคาน่าจะสูงมากขึ้น ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องซักล้างที่อยู่หลังบ้านนะคะ ก็เจ้าของก็ต่อเติมไว้เช่นกันนะคะ เฉพาะค่า built-in ตรงนี้ก็คุ้มค่ามากแล้วนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถามบ้านข้างๆนะคะ คือท่านมาซื้อบ้านเปล่าตรงนั้นนะคะ ราคา ก็เท่ากับบ้านหลังนี้แล้วนะคะ อันนี้เรากำลังเดินขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะ ส่วนชั้นสองนี้นะคะ จะมีเป็นสามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าอยู่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะคะ อยู่ที่ได้วิวหน้าสวนสาธารณะนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เห็นไหมคะว่าเจ้าของได้ built-in ไว้ทั้งหลังจริงๆค่ะ ตรงนี้ก็คือพร้อมอยู่ได้เลย อย่างที่ ตุ๊กแจ้งไปว่าเฉพาะค่า built-in ก็ ห้าแสน แล้วนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นกำไรให้ลูกค้าเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของขายเท่ากับราคาที่ซื้อมาเลยนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้คิดค่า built-in ใดๆทั้งสิ้น อันนี้จะเป็นห้องน้ำใหญ่ที่อยู่ติดกับห้องนอนนะคะ นี่จากห้องนอนใหญ่ก็จะให้เป็นวิวสวนสาธารณะแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งที่อยู่ในชั้นบนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นห้องนอนเล็กเจ้าของได้ดัดแปลงทำมาเป็นห้องเสื้อผ้านะคะ นี่นะคะเก็บของได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดูนะคะรายละเอียดและดีเทลของการ built-in ตรงนี้นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ เห็นไหมคะว่าแต่ละห้องคือทั้งหลังเจ้าของได้ built-in ไว้เรียบร้อยพร้อมอยู่นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะ สวนสาธารณะ แล้วก็มีเป็นสระว่ายน้ำ มีฟิตเนสนะคะ ก็น่าอยู่มากนะคะ แล้วก็บ้านนี้อยู่ติดกับสวนสาธารณะเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ทาวน์เฮาส์สองชั้น พื้นที่ ยี่สิบห้าจุดสอง ตารางวานะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตรนะคะ จอดรถได้สองคัน มีสามห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ ก็มีห้องโถง ห้องครัวทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ บิ้วอินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ พิกัดนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ซอยทรัพย์พัฒนาถนนศรีนครินทร์บางเมือง เมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ตรงนี้นะคะเจ้าของบอกขายในราคา สี่ล้านบาทนะคะ เห็นไหมคะว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างในบ้านแถมให้หมดเลยค่ะ ก็ฝากติดตามบ้านหลังนี้ด้วยนะคะ หากใครที่มองหาบ้านทาวน์เฮาส์ในโซนนี้นะคะ แนะนำนะคะ หลังนี้น่าสนใจมากค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว กระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะ